สะพานโค้งครับสะพานโค้งเพราะคนเยอะท่านที่ มีโรคมีภัยเหล่านั้นจงลูกหลานได้สืบทอดได้เห็นและนำมาปฏิบัติแล้วได้ผลนะ มาสรงน้ำนะครับ เพื่อความเชื่อในตำบลหรือว่าความเชื่อของบรรพบุรุษนั้นได้ สอนให้ลูก ท่านนายกครับ ทิ้งคุณพ่อนะครับ ได้ร่วมกันวัดวังนะครับได้ร่วมกันจัดงาน สงกรานต์นะงานปีใหม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เจอเอาเกลือเจอพวกเราเกลือเดี๋ยวนะไม่เจอเราฝากระจายในฐานะที่เป็นเยาวชนที่จะเติบ